างามมาลีาาอ้มมาวป้าได้ยังขนมบุรหรี่อมบุหรี่อพี่นอ้องอันเอาสลิงเขามาหาบเด็กๆพี่นอ้อ,องเลยฮวงเฮียนแล้วมาเวสวนมาเวเฮือนอยู่ในบ้านมะนาวต้องไปเตยได้จังห่อไอ้ายก็ได้ห่อหนึ่งผู้ใหญ่กโหมูได้จังหอ่อผู้ใหญ่กโหมูนี่ช่อ,เองเหรอไร้โกมู ไปข้าหอบขนมผู้ใหญ่อยู่วางงูนี่เอาลายกวาูกินลายบานสะไปดีแล้วจะี่นอกจ่าปะยาสีผ้าเขาทมสวนสวนขาอันได้หน่นมีปัญหาไดทีเทาอันี่พอน่ะมีได้หน่วยเดียวได้ได้หน่วยเดียวน่ะเอาลูกน้องนี่สมุดว่เมื่อนี่นะฮดฮดสวนนี่มือต่อมากอ่ะหอบได้ละเมื่อสวนนั่น เพราะว่าได้มีหน่วยเดียวพี่น้องตะกี้นี่มีสองมันกระตายชาบุู้เล่หน่วยใหญ่ที่เ่าเอาลงคลองอันขึ้นมาหดถั่วเบิดสวนสวนบางนาเบิดสวนน่ะได้ใหญ่กระตายแบบนี้ได้น้อยอีหน่วยนึงที่อยู่นี่นกระตายเลื่อนเลือนหน่วยเดียวพี่พ่อใหญ่อันเอาเอาออกมาหดสวนนั่นเอางูชนนี่ห่อไปห่อมาพี่น้องห่อแต่พุ่นนะพี่ห่อแต่พี่เมื่อพุ่นได้ได้นี่มีปัญหาจมูกหรือเประมาณฉีหามื่อเลยใบผัดมันแตกใบผัดน่ะเป็นใบผัดย่าง เลยเฮาวหน่านไปหาซื้อน่ะมันบม่มีแบบว่าใน,นไปปากซองนะได้มาได้มาก,กับแบบไก่เคี่ยงพี่น้องเลยเอามาดัดแปลงใส่โู้โหได้คือบอกจะไปถามถอุโผอถ้ามันบ่ได้นะพากันเหลากันแบบชิซื้อได้ไหมราคาอยู่ในหา้างในบ้านห้านี่แหละพันสองพันสองร้อยพันสามร้อยอยู่เลยพี่นอ้องจะไปถามพ่อใหญ่ก่อนปะเราเพราะว่าเราเอาได้ตัวเก่านะมามาลองเบิง้งเพราะว่าเพื่อนเอาลงุงชวนนั่นเลยลงลองเบิ้องเลย เป็นยังไงระบบไทยหรือจะมเป็นยังไงเนาะแล้วเราจะมมาลองเปิดแต่บอกว่าจะ้อมมาลองไอเจ่มันบได้เลยื่อใหม่เจขาไปท้าเขาใหญ่ไปว อันทักที่ห้าปูไววนะมันกำลังออกกำลังงามยุ่สวนพุ่นนะกะสกโลงหิวอยู่น้ำคลองกระลงบ่ได้เพราะว่าน้ำโบกลงแห้งแล้วป่าเล่าก็เต็มอยู่เอาไปฮดเก็นที่ยวหนท่มองที่ยวเี่เียวเียเดยเดียยวดีวยียว ไปหิวมากค่ะดิมันใบผัดไม่ได้แห้งเนาะชวนเท้ากับพี่น้องจนเหี่ยวจนแห้งเบิดจังมือ้อเลยพ่อ,อมันชิวนันชิบเลยป่ะชิบก้มือแหลนที่ได้ตายนะ่ะเบื่อพักสวนนั่นนการเหี่ยวเบิดพักที่ดาวานไม่ที่นะพักตังสองตังสายที่ห้าผู้ไว้น่ะแห้งเบิดมึงมีหนามพุทธ ไปเลยหาทามเบิง่งทามถูกห่านนะ่ะมีห่านเดียวพี่น้องแล้วก็มีอันเดียวเบิ้ดในอะันซองเข้าไปวันนี่นะ่ะแล้วบอเอาเลยไปห้าทามแต่ละห่านนะ่ะบอมีงงก็เลยโง่กบมาเอาอันเก่านี่มันคายคือคายเคี่ยงแต่ว่าเอามารด,ดเปลงเอาพี่น้องหู้บ่อนที่เฮาเอาใส่นะ่ะมันน้อยบ้าเนี่ยเาาอาล่นเอาลงไปลองเบิง่งอยู่สวนอยู่สวนแทมโค้งนะ่ะพี่น้อง เน่ทถ้ยึดะได้บ่พอ,อได้แล้วบรรเลสายพาไม่มีปัญหาเนาะมันแตกมันใหม่เลยเลยคิดว่าได้นะใหม่แล้วบัดนี้เลยต่อสายพายใหม่บ่มาลองต่อสายพายใหม่อีพอกับไอ้รอดมาลองต่อต่อสายพายใหม่บอที่มันแตกตัดต่อใหม,ม่ได้ลองเบิ่งผัดได้พ่อเลยว่าเดี๋ยวจะเอามาลองอยู่สวนนี่อยู่น้องนี่ถ้าเขาได้เยชิไปชื่อได้ใหม่เลยเดี๋ยซชื่อได้ใหม่ถังที่ได้ชื่อเก่าแล้วเนาะ พอไปพ่อแล้วเนาะนี่น้องส่วนไลยก็บเหม็นพ่อนี่แหละเป็นคนพดเนาะเฮากระหยาบเหี่ยฮือนเหี่ยซานหยาดน้ำลูกน้ำเต้าแด็กพอนั่นห่อไปห่อมาอยู่ใดนะมันก็บบดไเบาเนาะเอาใทโรถจักเพื่อนทะเะสมองตัวพดอยู่นี่แเดาเบิด์ตเลยเนาะกับชวนนั่นก็แหงกะเอาใทโรถเมือพดอยู่พุ่นแล้วกันหอบมาชวนนี่เดดาวก็ะว่าอยู่ว่าเจ้าคือบดซื้ออีกหน่วยหนึ่งพ่อซื้อหน่วยหนึ่งเดีไปปลาไว้อยู่พุ่นประจำเนาะนี่กระป้าอยู่นี่กระบ่ได้หอบบ่ได้หอบได้หอบ ไปหอบไม้บุพเพืบนหอบลงแต่ผัานคอหอบขึ้นมายิ่ขึ้นมาความหนักสัมใดดแต่ชีได้ซื้อคือเก้าเพราะว่าราคามันกะบดแทนเกินเนาะตะกี้เท่ากับว่าก็หอกับว่าประหยัดเงินทะเลเราว่าเงินเท่ากักระมีกับมันบ่ลายเนาะพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนะมันมันบ่จำเป็นเท่ากับบ่ซื้อพ่อใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปเพราะว่าแพงซื้อเงินน้ำมัน แม่กายายมขายาเนาะยายอันเพื่อนกาซักยาทุกเดือนกินยาประจำยุ่นเท่าไรกับโบยังใครแต่ว่ากะมีไอ้ซอย,ยพี่เนาะยายมขายาคุณแม่แต่ละเดือนยายมขายาค่ะกินายาอยู่ฮ่าบักบวชช่องหน่วยง่ายเลยยาเมื่อื่นฮ่าพอดีเลยจะโฮดมันขื่นป๋อมื่นฮาสีมาเลมบังผีกลงตลาดแล้วกันชีมา,าหาเล่อเบิกบวช พั่นอันนี้แหละพ่อพั่นตัวหน่อยชันๆนี่นะเหนื่อยเสมอนี่นะเนี่ยแก้วแล้วปูในคางเพื่อนแล้วนะมันในมังย่างๆอยู่ในคางหัวแคมทางนะนมาก็มาแท้ๆใครจะมีน้องพี่น้องอยู่สวนนั่นจะมีหนาคลองสวนนี้จะมีน,บบน,น้องปตะเบิ้ลมาเอาเน่มาเอาดิเอาที่หนึ่น้องได้จบ ีมันออเงกันเป็นอได้มันมันเป็นน้ำายไทยรูแายไทยมันหขาดอยู่แล้วนะป้าดีวนี่น้องเขากพดได้บัดปีพี่นนอะเลยบอมียามแห้งน้องนี่นะโพดได้ตลอดเลยยามแรงนี่นะดินนโพดเรงปนโพดบางนาเมียนมะติดมาเฮาคันมีเงินสื่อดินขาวถมตลางเพื่อนเท่ากัน น้ำไม่มีแล้วโฮสเพราะว่าน้ำบาดาลมันบแห้งเนาะน้ำบาดาลที่เฮาไปใส่อาบใส่ยังกับมีพี่น้องที่เฮาทางไหวนะไม่ฝังเพื่อนนะใส่ไผ่ลุใส่ไผยกันมามะนาวห้าสัวนี่จ้าพอดิแก่อยู่ได้พี่นอ้องมีหนะกกำลังเจาะพอดีิมือถ้าจิมาเล่มลงตลาดยำมาดูตะเ้อนี่โตผ้าก็เป็นดอกกับนี่พี่นอ้อง มังนาวนี่นะคะมันโกขาดน้ำท้หาโหดน้ำตลอดมันก็สิเป็นตลอดแรงตลอดฝนสวนนันเมนสวนนันเมนน้ำมันอยู่ไกลพี่น้องน้ำอยู่เลกิกเนาะอ,อยู่นับคลองผูกปัปดได้ใหญ่ที่เท่าใส่จูบน้มันตายยังมีเงินสื่อต้นไหนมันใสงบประมาณไรพี่น้อง,ออองใสเงินประมาณหาหกพันผูก ตัยชุกค่ะบุ๊กหน่วยใหญตัดไหวนี่แหละตัวมันหากับเป็นกับมี่หน่วยใหญ่แล้วกับมีหน่วยพ่อคเจ็บพ่อค้าแล้วกับมีพี่น้องแต่ว่ามันกระโบลายคือยามฝนน้องมะลาวนุ่งรถมาทางอันสวนทางน้องกันได้น้อยเดียวบุญเหลี่ยมจากน้องเขากับสีหกหกหนึ่งบอกว่าบ่มีคนหักษาบริบ้านหักษาอันทำไมไปเดี๋ยวเขากับสีเมื่ออลไรพี่น้องให้พพ่อนทางกับมหาเกืะเป็ดเกืะไก่เอาง้าเขาเคาะ มีชาวนุ่นะคเสือ,องหอองสมตีนบุลคนมะนาวไอมีทงอยางเอามายืมแน่มะนาวพี่เน,น,นาะให้อีพอเอาเมือม่อป่ะรสศการจาจ แซ่บแต่ปะเอาให้เอานี่ชมโอ้ยหมักสมพอดีเขาเคยกินเนีกินเนี่ยนีบิงยังไหมนีเบิงกับชมอี่ข้าวหบ่วหอยป้าพิดไป่าหันเงิสิีายก่านีอยูที่นองเพงไปกินซุปต้นเดียวในเือนไปออกมาเมื่อคู่ังกอนะ ข้าเบิ่งมากระแ่กก่อนปะออกเมื่อบัดนี้โอเค้พี่น้องสำหรับคลิปนวหนี<ม>ล้วก็ขพ่อจะคลิปไปเที่ยวคิวนี้ก่อนเด้อจ้าฝากาเป็นกำลังใจให้เมน้องมาน้าในเด้อพี่น้องเจอก,กาันคลิปหนา้าเด้อจา้าขอบคุณเลยก็เชแม,แม่เฮะในเด้อปาลุงเอ้ยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบายบ,บ,บายบ๊ายบายปุ๊บบายบาย,บายจา้า